หัวใจของผู้นำคือหัวใจขององค์กร เพราะผู้นำทุกคนนั้นมีพลังงานเป็นของตัวเอง พลังงานของหัวใจของเขาจะส่งต่อถึงพลังงานหัวใจขององค์กร เน้นย้ำนะครับว่าองค์กรก็มีหัวใจเช่นกัน องค์กรก็มีพลังงานเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าผู้นำคนนั้นนั้นเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบเติบโต ชอบให้ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อ องค์กรของคุณก็จะเป็นองค์กรที่ชอบเติบโต ชอบเรียนรู้ ชอบให้กับสังคม ชอบให้กับผู้อื่น ชอบมองออกไปข้างนอกว่าฉันจะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้อย่างไร จะตอบโจทย์ให้กับแผนกข้างๆได้อย่างไร จะตอบโจทย์ให้กับคู่ค้าได้อย่างไร จะเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่อีกด้านหนึ่ง ถ้า energy หรือพลังงานของหัวใจของผู้นำคนนั้นๆ มองแต่ว่า me myself and I คือตัวฉันนะครับ ฉัน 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 ฉันจะได้อะไร ฉันจะได้โบนัสเท่าไหร่ ฉันจะสามารถเติบโตอาชีพของฉัน การงานของฉันไปสู่ next step ได้อย่างไร มองแต่ว่าฉัน ฉัน ฉัน องค์กรนั้นก็จะเป็นองค์กรที่มองแต่ผลประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะสร้างองค์กรของคุณในแบบที่มีการเรียนรู้เป็นผู้ให้เติบโตไปด้วยกัน ลองมาสำรวจนะครับว่าพลังงานของหัวใจของคุณนั้นเป็นในรูปแบบไหน การบ้านนะครับ ให้คุณเริ่มสังเกตพลังงานของใจของคุณว่าเป็นแนวให้ หรือเป็นแนวที่กลับมาหาตัวเองเป็นหลัก และถ้าใครนะครับชอบในเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยเลยนะครับผม และติดตามผมได้นะครับที่ แอทโค้ชวิทวัส